ยาเรียบร้อยแล้ว
จ้าสวัสดีจ้า คิวมาแล้วค่ะพี่น้อง
ครับ
<laughs>
อันเก่าพ่อเมาให้อาจารย์นักดนตรีพ่อบ่ทันแจกเพิ่นอยู่
แมนบ่ท่านได้ใจอยู่อยู่ใส่บ่เสียโปอยู่
อยู่ทั้งรถพ่อ
อยู่ไออยู่ทั้งรถละมั้งบ่ท่านได้แจกอยู่แม่นบ่เต้ยเอาไปให้ไอ้เนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะให้พ่อแล้ว
อันเขา เพิ่นให้พ่อไปเมาเสียเพิ่
ไม่
ครับ
พ่อแจกเนาะ
นให้นักดนตรี เออเอาแกมาให้พ่อนะ
งานบัตรนี่ล่ะมาถึงกินผิดมีถึงหวัดแข็ง
เอาฝากแฟนๆภาคเหนือ นะครับเจอกันครั้งแรกตั้งแต่บอสโจบริหารวงมาเลย
อ๋อ ลาสิบ่ได้ใส่ ชุดเหนือติ
นี่โชว์นะ
ใช้เช้าเขาไหมเช้าดอยไหม
แมนลูกใช้ทีมือละชุดมือละชุดไหม
โอ้กูรอมาฝาก
ศิลปะ ชุดประจำจังหวัดนี้เออมือนี้ชุดประจำเชียงใหม่มือนี้ใส่ชุดประจำเชียงราย
บ่ใส่ไปหาอุ้งอิ๋ง
วันนี้ชุดประจำจังหวัดน่าน
ชุดนอกก็ใส่ชุด
ขึ้นห้านแม่ได้สุดขึ้นห้านแม่ ลงมาชุดหนึ่งลองไว้ แบบว่าเอาชุดเด็ดๆเจ้าของ ช่วงแรก เออช่วงสองเดี๋ยวพ่อจะไปคันนั่นเสียแล้วก็หนูลงมาเปลี่ยนชุด ใส่ชุดประจำจังหวัดไหมพี่น้องอยากเห็นป่ะครับคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย
สุดยอด สุดยอดอีหลีเห็นเจ้าโพดนี่รับบ่เนาะรับบ่เนาะรับบ่เนาะวะ
เอาโดนๆได้ไปเนี่ย
เห็นเจ้าโพดแม่ไปคอมเมนต์อยู่ว่าไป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 
โอ้เห็นอยู่ดิ เอาที่ตัวคอมเมนต์ความที่เข้ามาจะได้เบิ่งอยู่
คอมเมนต์แล้วเนาะ อ่า
เพราะว่าติดอันเฮ็ดตัวเฮ็ดคลิปอันนั้นอันนี้โอ้
พี่มันยิงก็เคยลองในปากแดงแดงจะไว้ใจได้กาโอ้ยจะไม่ได้แก่เพลงนี่บ่จริง
อ่า เดือนมิถุนาครับพี่น้องครับ อ่าแฟนครับภาคเหนือ
เจอกันครับแฟนๆเขมราชสำหรับมื้อนี้นะครับ
ไปรวมตัวกันที่นู่นเลยเพราะว่าสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำครับ
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่ อยู่ดีมีแฮง
ตั้งแต่ผมบริหารมาเลย อ่าผมว่าตั้งแต่พอสงกรานต์ก็เป็นสุภาพตังวงมากอะ ว่าแม่นโอ้ ว่าได้ไปพ่อสองเทือบ่ว่า
ไม่เคยสงสัย
ไปบ่ตั้งแต่ตั้งแต่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ไปบ่
ก็คิดว่าไปอยู่ดอกเพื่อนแต่ว่าพอถึงเชียงใหม่เชียงรายไปอยู่ พะเยาไปอยู่
เอาพ่อ
บ่ได้เต็มปากว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของสาวน้อยเพชรแพงก็ว่าได้
เออเอารถเนาะจะเตรียมรถเนาะ
เออเออ
ใส่เข้ามาเอาครั้งแรกเนี่ยเตรียมรถ
เออ
พ่อ
คิว
เออ
คิวทางภาคเหนือมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
เอา ภาคเหนือไม่เพิ่นโลกแบบเข้าในลูก
ไปอ่านคอม
แล้ว
มิ
เมนต์
เอ็นเอฟซี
ถุนาปีหน้าเลย
เป็นคนบ้านเฮา
พี่น้องครับ เอฟ ซี ภาคเหนือข้อหมอลำแฟนเพลงหมอลำแฟนเพลงสาวหน่อยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลย
คอมเมนต์
อ่า คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับ
แต่หนังใครออกคนกับไปเบื้องหลายดิ
เนี่ย
เห็นบ่
เชียงใหม่เพียบเลยครับ
อ่า
แฟนคลับของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อผมบอกเลยภาคใต้หาดใหญ่ อ่า หาดใหญ่นะครับภาคเหนือเชียงใหม่ เชียงราย เพียบรับปางเมื่อหลายเงินครับตอนไข้ออกแต่ว่าเชียงใหม่นี่เต็มแน่นทุกวัน ช่วงแรกอาทิตย์แรกเนี่ยแน่นมากครับว่าหกสิบเก้ามากกว่าแน่นสามสิบเก้าบาทลดบัตรหนังไทยอ้อลดลงก็
เนี่ย
ไม่หน่อย
แน่น
ที่ไม่ใช่ภาคอีสานก็มีแค่
แม่น้อยตกใจ
เออ
แม่น้อยตกใจ
หาดใหญ่กับเชียงใหม่นี่แหละ
ไป
แม่
ตื่นเหมือนว่าจะแม่นค่ะ
ทางอื่น
เออ
แม่น้อยตกใจว่าจะเป็นหยัง
ตื่นเหมือนกันหน่อยมาได้ไป
เออแม่หน่อยหูไปเลยเนาะ
ดีใจที่ได้ไปเที่ยวเหนือ
พูดแล้วจ้ะ
ต่างไปม่วนต่างไปเที่ยวพร้อมสำคัญใส่เข้ามาเข้าไปเที่ยวซะเนาะไปเที่ยวไปแอวเหนือไปเที่ยวแล้วก็ได้เงินพร้อม เออได้พ่อแฟนคลับแฟนเพลงพร้อม
เดี๋ยว
ไม่หน่อยได้ซื้อชุดเท้าดอยไปใช้เรื่องเจ้าบ่
โอ้ย
อืม พ่อกันครับ แฟนๆเอาแม่นกโทรมาแล้วเห็นบ่นี่แม่นกโทรมาต้องไปถามข่าวถามข่าวว่าเรื่องภาคเหนือ
กูได้ก็
เขาโทรไปสงสัยแล้วนอน
ไปว่าหยัง
อู้ได้บ่
นี่แม่โทรมาเดี๋ยว
อู้แปลว่าเว้า
อู้ได้บ่
ที่
อู้ได้บ่ อู้ได้บ่
ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็เอาวันนี้บุญบ้านอีหลาวันที่สามสิบมากกันเยอะๆนะครับ
ได้เกาะไปว่าหยัง
หน้างาน
ได้บอ
เออ
ได้บ่
เครื่องเหมือนมีหนังพอเป็นว่าสาวน้อยประทานหนังแล้ว
รักนะ
สำเนียงเขาก็สิออกทางลาว
ก็ใช้คำว่าฮักเหมือนกัน
เออ
สำเนียงเขาก็สิออกทางลาวคือเราบ่ฮึ
เออประทานหนัง
ประทับหนัง
อยากให้มาหนาหันอยากให้มาชมบรรยากาศ
น่าฮักกับเจ้า น่าฮักกับเจ้า
สาวน้อยประทะหนังไทยอ้อ
น่าฮักกะเจ้า
นะ
ปะล้ำปะเหลือ น่าฮักปะล้ำปะเหลือ
น่าฮักกับเจ้า
วันที่ สามสิบถือว่าเที่ยวปีใหม่กัน
นะแปลว่านะฮักบ่เจ้า
อร่อย
น่าฮัก น่าฮักได้บ่แม่นน่าฮัก
เออว่าแม่นาครับ
ไว้
หนางู
<laughs>
หนาน้อยๆงู
เออ
น่าฮักกับเจ้าแปลว่าน่าฮัก ไหมคะ
อืม
น่าฮักไหมคะ
ตัว
คือเป็นแต่สั่งจังซี่ละเนาะอีนางเอ
ไปพ่ออีหลา คือขนไปเต็มระบบนะครับไม่ใช่เว้ทีกลางนะครับ
ย
เออบ่แม่นปีนี้
ไม่ใช่มินิคอนเสิร์ตเต็มวงภาพเสียงจอ แอล อี ดี องคาพยพสาวน้อยไม่แพงสามร้อยกว่าชีวิต
ว้าวพาแม่หน่อยไป
ปกติเราไป เรา
ไปหมดเลย
เบิ่ง
ไปถึงประมาณเพชรบูรณ์ไป
ใช่
ไหลไปเรื่อยๆครับแม่ครับไหลไปเรื่อยๆ
แบบไม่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 ได้
นครสวรรค์พิจิตร
ฝากนอกครับ
พอโจที่นำทีมพอโจต้องไปอยู่แล้วเด้ต้องนำทีมเลยว่าอยากไปรับงานนี่เพราะว่าอยากไปพ่อ
เคยไป อย่างขอลำปาง
ลำปางเชียงใหม่เคยไปไป
อ่าเอาฝากแฟนๆครับแล้วกับบุญบานิลาวันที่สามสิบธันวาคมอยากพี่น้องมาหนางานนะครับอ่าซึ่งบัตรแข็งน้ำนะครับเพราะแมนครับบัตรแข็งรุ่นรางวัลพร้อมพ่อเอกกับแม่หน่อยอ่า
เสียงร้อยยี่สิบบาท
หวานเลยอืม
แล้วก็ฝากพี่น้อง มา
แม่น่ามาฉายแล้วบ่อ้าวทำไมรอบนี้กินปั่น
เข้าดาวปีใหม่บ้านที่ลาแล้วกับผู้ใดมาบ่ครับเดี๋ยวบ่ถึงครับขอตุ้มคิดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทหนึ่งวัน
อยากลองเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ มันก็สิแซ่บ
นะครับแล้วก็วันทั่วไป
ก็ขายเครื่องขายไหม
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทวันละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแล้วก็เหมาสามมือไปเลยรวมสามร้อยห้าสิบเอาเสืองามๆนะครับนี่พอโจได้แล้ว
โตโตจักบาทเกาะ
นี่
สี่ร้อยสี่
เสื้อเสื้อ
เสือหอบฝัน
ร้อย
คะ
สี่ร้อยสี่สิบเก้า
เออตัวละเท่าไหร่ลูก
สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า เสือค่ะมาแล้วค่ะรุ่นใหม่ค่ะ
รวมส่งมั้นี่
จ้ะ
รวมส่งค่ะ
รับทรงจาก
เอารวมส่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวละ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทมีหลายสีค่ะพี่น้อง
แต่พอเสื้อสิเออรวมเอาคือบ่มีคือมีแต่เสียคือว่ารวมส่ง
<laughs>
ไม่ได้ส่ง
ส่งอยู่ไส
คือมีแต่เสียโอ้
ส่งบ่มี
โอ้ยปวดหัวเอาโอเคครับพี่น้องครับเอา
หางานไม่ขายอยู่เด้อค่ะมือนี้ล่ะเอาไปขายน้ำจ้ะ
มา จ้ะ มาพ่อกัน จ้ะมื้อนี้เขาเรียนอยู่เขมราช
พี่หมอนไทย
ครับเจอกันที่เขมราชบ้านหน้าหวาน้อย
ไทยไทยถามเบิ่งว่าพ่อโจใส่อะไร
นะ
ใส่
เออ
ครับ
เลยใส่
โอเค
ใส่เลย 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 ใส่เลย
ใส่เลยใส่เสีย
เอาบ่ใส่เสื้อ โอ
เป็นไป๊เบิร์ดเลย
ย
ภาคเหนือเจอกันครับ
แล้วว่า อั่น แถมส่งเพิ่นว่าแถมส่งใส่ละส่งก็บ่มีเพิ่นว่า
งานก่อนครับ
ค่าส่งหญิงสว่างสิ
เอา
ค่าส่ง
ค่าส่ง
ภาคเหนือครับอยู่ตรงจุด
เดี๋ยวพอได้ใส่อีกแล้วใส่อีกแล้ว
นะครับ
ฟ้ามันเป็นรอยน้ำท่วม
ได้เสีย
รอยน้ำท่วม
หืม
ตา
เพิ่งรู้ว่ามันท่วมเยอะขนาดนี้
ห้อยน้ำท่วมบ่
ห้อยน้ำบ่พี่เตี๋ย
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
แม่นบ่
แม่น
ห้อยน้ำท่วมให้บี
บ่แม่นห้อยสเปรย์หรอ
ห้อยน้ำท่วม
อุบลแต่ก่อน
โอ้พี่น้องทางหลังหลังอัด
ที่ว่าช่วง ท่วมปีนั้นน่ะ ท่วมหนักเลยนะ
จ้า อ๋ออยากป่วยทันทีเลย
โอ้
โอ้ย
มานี่ละสิเฮ็ด
ว่าละตัวแม่บีว่าจังไหน
เอาหนักนะ
เออ นั่นนั่น
พี่เขาพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเรียนเพิ่มเติมแผนกฉุกเฉินเขาจะอยู่แต่ฉุกเฉิน
เออ เขาจะอยู่แต่ฉุกเฉิน
เอาบ่เอาค้อนบ่หยิบทูบให้
นั่น เออ เอาสิ
พอได้ป่วยเนี่ย สิปล่อยทิมไว้นี่พ่อ
พี่เขาจิ พี่เขาจิไปต่อเพิ่มแผนกฉุกเฉินพ่อถาดถาดเตรียมเขาห้อง อี อาร์ ได้เลย
เออ
สิปล่อยไว้นี่พร้อม
เห็นพยาบาลแล้วพ่ออยากป่วยเลย
ม
บอกแล้วถ้าหล่ออย่ามอแล้วกัน
ี อุ้ย
ป้าสิบ่ได้เสียค่าจ้างพรีเซนเตอร์ตินี่
ปีเลย
เออ
มาลูกมาเดี๋ยว
มาถ่ายรูปกับพ่อเลย
สาวนั่นล่ะอยากทาย
บอเสืออัดคลิปไปให้เจ้าภาพน้ำเลย
โอ้มันเป็นคุณย่าคุณยายแล้วว่าหมอนทายแน่หมอนทายแน่
เอากล้องตัว
เออ
เอาเป็นผู้สาวนี่มามามาเดี๋ยวเขาทายให้เดี๋ยวเขาทายให้เพิ่นเองว่าซั่นเด้
ไปสั่นไป
เป็นจังซั่นเป็นจังซั่น สม สมแม่หน่อยได้ พูดหาอยู่ดอกว่าเตย นี่แหละเป็นนี่แหละ
น้ำ น้ำหา
เติมน้ำหา
ย้อนเสีย
แท็กเพิ่นพร้อมเด้เป็นหมู่กับเพิ่นพร้อมเด้
เอาเอากล้องตัวไปเลย
นายพี่
ใส่ฟิลเตอร์ในเด้อ
โอเค
เอาเข็มยามาในเด้อจ้าเด้อ
อ่าเงียบนะจ๊ะ
เอามาฉีดพ่อนุ่นแน่นี่
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่พี่
หรือเอาไม้ดีกว่าเดี๋ยว
สาวหน่อย เอาแบบ
เอาไม้ดีกว่าหรือค่อยมาตรฐาน
อยู่รถนิกกี้อยู่รถติ
แห่งเพียงฟ้า
ตูด
สองแสน
โอ้
อ้วน
โอเคค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้าฝากช่องไอที่ช่องหนึ่งเพิ่มชื่อด้วยค่ะ
คือลงขึ้น
เอานี่
อ้วนคุณ
พืชเนี่ยพืช
โอ้โห
พืชแบบ
โอ้